สวัสดีครับกับผมติวเตอร์เฟิร์สนะครับ ก็จะมาพบกันในทุกวันอาทิตย์นะครับกับคณิตศาสตร์ในรายสัปดาห์นะฮะโดยสัปดาห์นี้ครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ อนุกรมครับเป็นอนุกรมสำหรับของก.พ.นะฮะซึ่งหลายๆคนที่กำลังจะสอบก.พ.เนี่ยก็ให้ความสำคัญเป็นอย่างมากนะฮะเพราะว่ามันเป็นเรื่องค่อนข้างที่จะง่ายแล้วก็ก่อนที่จะเรียนรู้เกี่ยวกับอนุกรมนะฮะเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับอนุกรมก่อนดีกว่าโดยอนุกรมนะครับก็คือ เขาเรียกว่าเป็นชุดตัวเลขชุดหนึ่งนะครับ อย่างเช่น สอง สี่ หก แปด อ่าแล้วก็ถามมาอีกตัวหนึ่งใช่ไหมฮะว่าอ่าอีกตัวนั้นคืออะไรอย่างนี้ โดย วิธีที่เราจะหาเราก็เอาตัวหลังมาลบตัวหน้าใช่ไหมอ่าถ้าคิดง่ายๆก่อนคิดง่ายๆก็อ่าเอาตัวหลังลบตัวหน้า สองไปสี่ก็คือสี่ลบสองก็เหลือสองอ่าแสดงว่ามันมาจากการเพิ่มสองอ่าดูความสัมพันธ์ของอีกตัวหนึ่ง สี่ไปหกเอ๊ะจะสี่ไปทำอะไรได้หกอ่าก็บวกสองเหมือนกันอ่า หกทำอะไรได้แปดก็บวกสองอย่างนี้นะฮะก็ถ้าคำตอบต่อไปก็คือแปดบวกสองก็คือสิบนะฮะอ่า อันเนี้ย อันนี้ก็คือรูปแบบอนุกรมที่เรารู้จักกันนะฮะก็บางที มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์อ่า ที่มันเป็น pattern เป็น pattern เดียวกันของทั้งโจทย์นะฮะก็อาจจะ ถ้าตัวหน้าบวกห้าตัวต่อมาก็บวกห้า ตัวต่อมาก็บวกห้าก็ได้อ่า ฮะหรือ อาจจะ เป็น pattern อีกแบบหนึ่งก็คือบวกหนึ่ง บวกสองอย่างนี้บวกสาม บวกสี่ อ่าซึ่งบรรทัดต่อมาก็อาจจะเป็นบวกหนึ่ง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 อ่าแล้วแต่เราจะดูนะฮะซึ่ง อ่าเดี๋ยว จากที่ผมได้ไปจำแนกมาแล้วนะครับก็อันนี้จากความเห็นส่วนตัวนะฮะ ก็เราสามารถจำแนกได้เป็นแบบต่างๆนะฮะ หกรูปแบบนะฮะการอ่าการแก้ของของอนุกรมฮะสามารถแบ่งได้หกรูปแบบฮะอ่าเรามาพบกับรูปแบบแรกนะฮะคือผมตั้งชื่อให้มันว่าเป็นแบบ คงที่นะฮะ แบบคงที่ก็คืออาจจะเป็นการเพิ่มโดยการบวกครับบวกแบบคงที่อย่างเช่นบวกสอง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 หรือลบอาอาจจะเป็นการลดนะฮะก็ลบสอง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 ถ้าเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณก็อาจจะเป็นคูณสองคูณสองคูณสองหรือคูณห้าคูณห้าคูณห้าอย่างนี้ก็ อันแรกนะฮะ ตัวอย่างแรกก็คือการเป็นเป็นแบบบวกคงที่นะฮะ ก็ดูถ้ามันบวกคงที่เห็นไหมระยะห่างระหว่างเลขแต่ละตัวจะไม่ค่อยไม่ค่อยมากเท่าไหร่นะฮะ ก็คือมันเพิ่มขึ้นทีละนิดทีละหน่อยนะฮะ เราก็สามารถแบบอนุมานได้ว่า เออ อันเนี้ยมันมาจากการบวกนะ เพราะว่ามันเลขมันเพิ่มขึ้น แล้วก็คิดว่าคงไม่ใช่คูณ เพราะว่าเลขมันไม่ได้เพิ่มขึ้นแบบมากมายขนาดนั้นนะฮะ ถ้ามันเป็นการคูณเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นแบบทวีคูณไปเลยใช่ไหม อย่างหนึ่งไปห้า ห้าอาจจะไปเป็นยี่สิบห้าอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะฮะ มองแล้วน่าจะมาจากการบวกเราก็ดูระยะห่างของเลขแต่ละตัวโดยการเอามาลบตัวหลังมาลบตัวหน้านะฮะ ก็จะได้ว่าจากหนึ่งไปห้าเนี่ย ก็คือเอามาบวกสี่นะครับ แล้วก็จากห้าไปเก้าเนี่ย เราก็เอามาบวกสี่นะครับ แล้วก็จากเก้าไปสิบสาม เราเอามาบวกสี่ อันนี้ก็เป็นแพทเทิร์นแล้ว ก็คือจากสิบสามไปสิบเจ็ดก็บวกสี่เหมือนกัน เพราะงั้นเราก็ได้คำตอบแล้วว่าคำตอบของข้อนี้ครับ จากสิบเจ็ดไปช่องว่างเนี่ย มันก็ต้องบวกสี่ ซึ่งตัวที่ขาดไปก็คือสิบเจ็ดบวกสี่ได้ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็เป็นคำตอบนะของสำหรับรูปแบบแรกนะครับนะยี่สิบเอ็ด ต่อไปครับ รูปแบบที่สองนะครับ นะครับ ถ้าเราไปเจอโจทย์มา เห็นว่าเออมันมีแนวโน้มว่าลดลงแล้วมันลดลงทีละเล็กละน้อย ก็แสดงว่าอ่าเราก็อนุมานได้เลยว่ามันอาจจะมาจากการลบนะฮะ ซึ่งการลบนี่ก็เหมือนเดิมนะฮะ เอาถ้าการบวกเราเอาตัวหลังลบตัวหน้าใช่ไหมฮะ การลบก็เราก็เอาตัวหน้าลบตัวหลังเราก็จะได้ค่าผลต่างของมันออกมานะฮะ ก็คือนี่ฮะ จากห้าสิบเจ็ดมาห้าสิบสอง ลบลงไปห้า จากห้าสิบสองมาสี่สิบเจ็ดก็ลบห้า จากสี่สิบเจ็ดไปสี่สิบสองก็ลบห้า จากสี่สิบสองมาสามสิบเจ็ดก็ลบห้า เพราะงั้นจากสามสิบเจ็ดไปคำตอบมันก็ลบห้าก็เหลือเท่ากับสามสิบสองนะฮะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการคูณนะครับ ซึ่งลักษณะของรูปแบบโจทย์ที่มันจะเป็นการคูณเนี่ยมันจะต่างจากการบวกอยู่ประมาณนึงนะฮะ โดยที่อย่างจากที่เห็นนะครับก็คือจากหนึ่งไปเป็นสอง จากสองไปเป็นสี่ จากสี่ไปเป็นแปด จากแปดไปสิบหกเนี่ยฮะ มันเป็นการเพิ่มที่ค่อนข้างมากนะฮะ ก็เราก็อาจจะอนุมานได้ว่าคงไม่ใช่การบวก มันอาจจะเป็นการคูณนะครับ เราก็ดูว่าจากตัวแรกเป็นตัวที่สองเนี่ย จากหนึ่งไปสองเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่ ก็คือการคูณสองใช่ไหมฮะ อ่า จากหนึ่งคูณสองก็จะได้สอง สองคูณสองได้สี่ อ่า สี่คูณสองได้แปด แปดคูณสอง อ่า เท่ากับสิบหก สิบหกคูณสองได้สามสิบสองนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งฮะ จากสามรูปแบบ ที่เห็นนะฮะ จะเป็นรูปแบบที่ค่อนข้างง่ายครับ โจทย์ไม่ค่อยออกหรอกครับ ก็ แต่ว่าเราก็เรียนรู้ไว้ครับ มันก็มี มันก็มีออกบ้างฮะ แต่จะออกน้อยนะฮะ อ่า เรามาดูรูปแบบต่อไปนะครับ ต่อไปรูปแบบที่สองนะครับ ก็ เป็นแบบสลับค่านะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่ามันสลับค่ากันยังไงนะฮะ จากการจำแนกในรูปแบบของผมเองนะฮะ ก็ การสลับค่านะครับ ผมก็จำแนกเป็นการสลับค่าตามเครื่องหมายนะฮะ ก็ อย่างแรกคือเครื่องหมายเดียวกันก็คือ บวกเหมือนกันนะฮะ แต่ว่ามันจะต่างกันเนี่ย จากที่เราเห็นนะครับ จากข้อนี้ จากสองไปหก จากหกไปแปด จากแปดไปสิบสอง จากสิบสองไปเป็นสิบสี่นะฮะ เราก็อนุมานได้ว่ามันมาจากมันเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ แต่เพิ่มขึ้นโดยการบวกนะฮะ จากสองไปหกก็คือเพิ่มไปสี่ใช่ไหมฮะ อ่า จากหกไปแปด เพิ่มเท่าไหร่ เพิ่มสอง อ้าว เห็นนะฮะ มันไม่เป็นแพทเทิร์นเดียวกันละ จากแปดไปสิบสอง เพิ่มสี่ อ่า เพิ่มสี่ อ่า จากสิบสองไปสิบสี่ ก็เพิ่มสอง อ่า เพราะงั้นเราก็รู้แพทเทิร์นของแบบนี้เห็นไหม มันจะเป็นการสลับค่าระหว่างบวกสี่ไปบวกสองไปบวกสี่ไปบวกสอง เพราะงั้นครั้งต่อไปก็จะเป็นบวกสี่ก็คือสิบสี่บวกสี่นะครับ ก็จะเป็นสิบแปดนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นรูปแบบของการสลับค่าเป็นรูปแบบแรกนะคะ ก็คือการบวกกับบวกทั้งคู่นะฮะ รูปแบบต่อมานะครับ ก็จะเป็นการสลับค่าแต่เป็นเครื่องหมาย เป็นเครื่องหมายลบนะฮะ ก็ ถ้าเราดูจาก รูปแบบของโจทย์นะฮะ ก็เราก็จะเห็นว่า เนี่ยฮะ มันจากสิบไปเจ็ด จากเจ็ดไปห้า จากห้าไปสอง จากสองไปศูนย์ มันลดลงนะฮะ เราก็อ่ามาเทียบทีละตัวเลยนะครับ ก็ จากสิบไปเจ็ด มันเกิดจากการลบสามนะฮะ จากเจ็ดไปห้า ก็ลบสองนะฮะ จากห้าไปสอง เป็นลบสามนะฮะ จากสองไปศูนย์ ก็จะเป็นลบสองนะฮะ เพราะงั้น ตัวต่อมานะฮะ เราก็เอามาลบสาม ก็จะได้ติดลบสามนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะฮะ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็นการคูณ อ่า สลับเหมือนกันแต่เป็นสลับโดยใช้การคูณนะฮะ ก็จะ อ่า เรามาดูฮะ จากตัวแรกไปตัวที่สองนะครับ ก็จะเป็น คูณสองนะฮะ จากตัวที่สองไปตัวที่สาม คูณสาม นี่ฮะ จากตัวที่สามไปตัวที่สี่ อ่า คูณสอง จากตัวที่สี่ไปตัวที่ห้า ก็คูณสาม เพราะงั้นต่อตัวต่อมาก็ คูณสองนะฮะ ก็จะได้ หนึ่งร้ ร้อยสี่สิบสี่ นะครับ อ้าว ต่อไปนะฮะ เป็นรูปแบบที่พบบ่อยค่อนข้างค่อนข้างบ่อยเลยนะฮะกับในข้อสอบกพก็คือเป็นการสลับค่าแบบบวกลบนะฮะ หรือว่าลบบวกแล้วแต่แล้วแต่โจทย์จะออกมานะฮะ ซึ่ง อันนี้ค่อนข้างพบบ่อยเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจากสองครับไปหกมันมีการเพิ่มขึ้นใช่ไหมฮะ ก็เพิ่มขึ้นสี่จากสองไปหกเป็นสี่นะฮะ ก็เพิ่มขึ้นสี่นะครับ จากหกไปสี่ก็ ลดลงสองใช่ไหมครับ อ่า จากสี่ไปแปดก็เพิ่มขึ้นสี่นะฮะ แล้วก็จากแปดลดลงมาหกก็เหลือ ลดสองนะฮะ เพราะงั้น ตัวต่อมาก็ต้องเพิ่มไปอีกสี่ก็คือหกเพิ่มไปสี่ก็เป็น สิบนะครับ อ่า ก็รูปแบบนี้ก็ค่อนข้างค่อนข้างมีให้พบเห็นได้บ่อยอยู่นะฮะ สำหรับข้อสอบกพนะครับ อ่า หรืออาจจะเป็นการสลับค่าในรูปแบบของคูณสลับหารก็เป็นไปได้นะครับ ก็ อย่างอันนี้ก็จากสองไปแปดก็จะมาจากการอ่าขอโทษนะฮะ จากสองไปแปดนะฮะ ก็จะมาจาก อ่า เอาสองไปคูณสี่นะครับ ก็จะได้แปด แล้วก็จากแปดมาเป็นสี่อ้าว มันมาเกิดจากการหารสองนะฮะ เช่นเดียวกันฮะ จากสี่ไปสิบหกนะฮะ ก็จะเกิดจากการคูณสี่นะครับ แล้วก็จากสิบหกมาจากแปดเนี่ยก็หารสองนะฮะ เพราะงั้น อันต่อไปก็คือคูณสี่ใช่ไหมฮะ อ่า คูณสี่ แปด คูณสี่ได้สามสิบสองนะฮะ อ่า ก็จะเป็นคำตอบของ ข้อนี้นะฮะ ก็ ไม่ยากนะฮะสำหรับกพถ้าเรามองรูปแบบออกนะฮะ อ่า ต่อมานะครับ รูปแบบที่สามนะครับ ก็คือสะสมนะฮะ เป็นอนุกรม ที่เกิดจากการที่เราเอาตัวข้างหน้ามาบวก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 กัน หรือลบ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 กันนะฮะ หรือคูณกันแล้วแล้วแต่นะฮะว่า ลีลาของโจทย์จะ ออกมาเป็นแบบไหนนะฮะ ก็คือ พูดง่ายๆคือเป็นการสะสม ค่าจากตัวข้างหน้านะครับมาเป็นตัวถัดไปนะฮะ อ่าเนี่ยฮะ ก็ถ้าเราไม่รู้ว่า โจทย์แบบนี้มันมาอย่างไงฮะ เราก็ลองมาเช็คดูก่อนนะฮะ มาดู อ่า ดูทีละแบบนะฮะ ว่ามันอาจจะเป็นแบบบวก หรืออาจจะเป็น อ่า แบบคูณนะครับ จากสองไปสี่ จากสี่ไปหก จากหกไปสิบสอง จาก สิบสองเป็นยี่สิบสี่ อ้าว แสดงว่าเป็นคูณได้ไหมอ่า ลองดู จากสองไปสี่ก็เป็น คูณสองใช่ไหมฮะ จากสี่ไปหก อ้าว คูณไม่ได้ใช่ไหม สี่คูณสองก็ไม่ได้หกนะฮะ อ้าว แสดงว่าอาจจะเป็นสลับบวกคูณได้ไหม อ่า แสดงว่าอันนี้อาจจะเป็นบวกสอง อ่า อ่า อ่าลองคิดอ่าบางทีอาจจะเป็นสลับอ่าสลับแบบบวกกับคูณอ่าไม่แน่เหมือนกันนะฮะก็อาจจะเป็นอ่า บวกสองอ่า เพราะงั้นต่อไปหกไปสิบสองอ่ะคูณสองอ่ะมีแววมีแววจะเป็นสลับบวกคูณจากสิบสองไปยี่สิบสี่บวกสองไหม สิบสองไปยี่สิบสี่อ่าไม่บวกเป็นคูณสองซะงั้นอ้าวทำไมเป็นงั้นแสดงว่า pattern นี้ไม่ใช่ละใช่ไหมฮะ ก็บวกเฉยๆไม่ใช่คูณเฉยๆไม่ใช่ แล้วก็ จะเอาบวกสลับคูณก็ไม่ใช่อ่าแสดงว่าอ่าลองมาดูรูปแบบใหม่ ถ้ามันเป็นสะสมนะเราก็มาเริ่มดูที่ตัวที่สาม หก หกมามี เป็นยังไงมันก็คือสองบวกกับสี่ใช่ไหมแสดงว่ามันเอา ตัวแรก บวกกับตัวที่สองมันก็เลยได้เท่ากับตัวที่สามอ่าใช่ไหมฮะ เพราะงั้นต่อไป ดูที่สิบสอง สิบสองมีอะไรสิบสองก็คือสองบวกสี่บวกหกใช่ไหมฮะก็ได้สิบสองอ่า ยี่สิบสี่ก็คือสองบวกสี่บวกหกบวกสิบสองก็ได้ยี่สิบสี่เพราะงั้นตัวตัวสุดท้ายก็จะเป็น สองบวกสี่บวกหกบวกสิบสองแล้วก็บวกยี่สิบสี่นะฮะก็จะได้ อ่าได้เท่ากับสี่สิบแปดนะครับอ่า อ่า อันนี้ก็จะเป็นรูปแบบที่ ค่อนข้างมีให้เห็นอยู่ได้ บ่อยเหมือนกันนะฮะในการสอบกพนะครับ โอเคครับต่อมาครับเป็นรูปแบบของการคูณหรือการหารนะฮะเราก็อ่าเรามาดูฮะ จาก pattern ของโจทย์นะฮะเห็นไหมฮะจากสองไปสี่จากสี่ไปแปดจากแปดไปสามสิบสองจากสามสิบสองไปสองร้อยห้าสิบหกนี่ก็คือถือว่าเป็นการกระโดดที่มากเลยฮะ เราก็เรามาดูว่าเออถ้ามันคูณจากสองไปสี่ ก็คือคูณสองนะฮะจากสี่คูณสองได้แปดอ่ะมี pattern จากแปดไปสามสิบสองอ่ะคูณสี่อ่ะก็ไม่แน่นะฮะอ่ะ นะฮะจากสองไปสี่ก็คูณสองอ่ะจากสี่คูณสองอ่ะได้แปดอ่ะ จากแปดอ่ะไปคูณสี่ อ่ะไปสะ จากสามสิบสองไป สองร้อยห้าสิบหกนี่คูณแปดอ่าเพราะงั้น แบบนี้อาจจะไม่ใช่เราก็ลองดู เป็นแบบสะสมนะฮะ เพราะงั้นถ้าจะดูแบบสะสมเราก็อ่าลองจับคู่ก่อนจับคู่สองตัวหน้า สองตัวหน้าสองคูณสี่ได้แปดนะอ่าถ้า สะสมเป็นบวกสองบวกสี่มันต้องได้หกใช่ไหมฮะอย่างข้อแรกอ่าข้อก่อนหน้านี้ฮะก็คือสองบวกสี่ได้หกอันนี้สองคูณสี่ได้แปดอ่าเพราะงั้น แสดงว่าแปดเนี่ยมาจากสองตัวหน้านี้คูณกันอ่า เพราะงั้นต่อมา ต่อจากแปดคือสามสิบสอง สามสิบสองคืออะไรแปดคูณสี่แสดงว่าอันนี้ไม่ได้แบบสะสมทั้งหมดจากตัวแรกแต่เป็นสะสมแบบจับคู่ของสองตัวก่อนหน้าอ่า pattern ของมันก็คือเอาสองตัวหน้าคูณกันแล้วก็จะได้ตัวถัดไปนะฮะเพราะงั้นสามสิบสองก็มาจากแปดคูณสี่ก็จะได้สามสิบสองเพราะงั้นสองร้อยห้าสิบหกก็มาจากแปดคูณสามสิบสองได้สองร้อยห้าสิบหกใช่ไหมครับเพราะงั้นตัวถัดไปก็คือเอาสามสิบสองคูณกับสองร้อยห้าสิบหกหลังจากคำนวณมาแล้วเราก็จะได้เท่ากับ แปดพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสอง นะฮะเป็นคำตอบของข้อนี้นะฮะก็คือการสะสมแบบคูณนะฮะอันนี้ก็จะเป็นการคูณของสองตัวข้างหน้านะฮะถึงจะได้ตัวที่สะในตัวถัดไปนะ
ก็ผ่านไปแล้วนะครับกับรูปแบบของโจทย์ของอนุกรมสำหรับก.พ.นะฮะทั้งสามรูปแบบสำหรับรูปแบบที่สี่ถึงรูปแบบที่หกเดี๋ยวเรามาต่อกันใน อี พี ถัดไปเลยนะครับโดยคลิกที่ด้านข้างนี้นะฮะยังไงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณและสวัสดีครับ